สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็อยู่เกม NiNoKuni Cross World กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ มาตามสัญญาเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเจาะลึกนะครับ ระบบสลักอุปกรณ์ที่กำลังจะ update เข้าเซิร์ฟเวอร์ global ของเราในอาทิตย์หน้านะครับ ก็สำหรับข้อมูลในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมอะรวบรวมจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นมาเป็นหลักนะ ซึ่งตอนที่มาเข้าเซิร์ฟเราเนี่ยข้อมูลบางอย่างนะครับ ผมเชื่อว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะ เพราะว่าระบบของเซิร์ฟเรากับเซิร์ฟเขาเนี่ยมันมีหลาย ๆ อย่างนะครับที่มันแตกต่างกันอยู่นะ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายจากที่ผมรู้แล้วกัน บอกเลยว่า ผมจะพูดแบบหมดเปลือกเลยครับ ไม่มีหมกเม็ดแน่นอนนะครับ โอเคครับ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็สำหรับระบบสลักอุปกรณ์นะครับ ถ้ามัน update เข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะอยู่ในโหมดอุปกรณ์นะครับ แล้วก็กดขัดเงาก็ได้เพื่อนๆ นี่เลย มันจะอยู่ในแถวสุดท้ายตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอขึ้นรูปจากเว็บแล้วกัน เพราะว่าทีมงานเนี่ยเขาก็มีโพสต์รูปตัวอย่างมาให้ดูนะครับ นี่เลย เป็นหน้าต่างประมาณนี้นะ ก็สำหรับระบบนี้นะครับ อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ เราจะต้องใช้อุปกรณ์นะครับ ในหมวดประเภทเดียวกันนะครับ เป็นวัตถุดิบในการสลักนะ แล้วก็เงื่อนไขของมันก็คือ เพื่อนๆจะต้องทำให้เป็น หก ดาวก่อนนะครับ ก็ดูจากรูปตรงนี้ได้เลยนะ นี่ครับ ปืนที่เขาใช้เป็นวัตถุดิบเนี่ย มันก็จะเป็นปืนเบสสามดาวนะครับ แต่ว่าอัปเกรดเป็น หก ดาวแล้ว เอามาเป็นวัตถุดิบในการสลักอีกทีนึงนะครับ ซึ่งถ้าดูจากรูปตรงนี้แล้วเนี่ย หลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยเออดีว่ะระบบนี้คือใช้ของ สาม ดาวก็ได้นะครับ หาได้ง่ายไม่ยากเลย แต่ผมบอกเลยเพื่อนๆ เตือนไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ ไอ้ของ สาม ดาวที่เป็นเบสเนี่ย อย่าไปหาทำนะครับ อย่าเอามาเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการสลักนะครับ ผมย้ำไว้เลยเพื่อนๆ บอกเลยว่าถ้าเกิดใช้อันนี้เนี่ยโคตรขาดทุนนะ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่านี่เลยระบบการสลักมันเป็นแบบนี้เพื่อนๆ อาวุธพื้นฐาน สาม ดาวนะครับ ถ้าเราเอาใช้เป็นวัตถุดิบในการสลักเนี่ย มันจะเพิ่มเลเวลสลักได้ หนึ่ง ขั้น โอกาสอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม สอง ขั้นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนนะครับ ไปเป็นใช้อาวุธพื้นฐานที่เป็นเบส สี่ ดาวนะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยก็สามารถเพิ่มได้ทีละ สาม ขั้นเลยนะ โอกาสสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แล้วก็ถ้าโชคดีอาจจะได้ สี่ ขั้น โอกาสอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาจจะได้เพิ่มทีเดียว ห้า ขั้นเลยนะครับ โอกาสอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดใครที่เป็นหวานจริงๆ ปลุกพลังของลุงตันขั้น สิบ แล้วนะครับ ก็อาจจะเอามาเป็นวัตถุดิบในการสลักได้นะ เพราะเปอร์เซ็นต์ที่ได้เนี่ยมันก็จะดีกว่า สี่ ดาวพื้นฐานนะครับ โดยโอกาสเพิ่ม สาม ขั้นเนี่ยจะเหลือเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม สี่ ขั้น เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม ห้า ขั้น เพิ่มเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับระบบสลักตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูจากในรูปเนี่ยอาจจะเห็นว่ามันใช้แค่อุปกรณ์เพียงแค่ชิ้นเดียวในการสลักนะแต่ว่าไม่ใช่ครับถ้าเราสลักไปจนถึงระดับหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยที่ผมไปหาข้อมูลมาได้นะเขาบอกว่าถ้าอุปกรณ์หลักของเรานะครับเป็นสลักขั้นศูนย์ถึงสามเราจะไม่ต้องใช้หินสลักเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าถ้าเลเวลสามขึ้นไปแล้วเนี่ย มันจะต้องใช้หินสลักเพิ่มด้วยนะก็สำหรับหินสลักนะครับมันจะเป็นไอเทมใหม่ที่จะ update เข้ามาพร้อมกับระบบสลักนะครับใน patch สัปดาห์หน้านะสำหรับรายละเอียดของหินสลักเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดในช่วงท้ายอีกทีหนึ่งนะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆควรจะรู้ไว้นะครับก็คือตารางสลักนะครับซึ่งไอ้ตารางสลักตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตอนเข้ามาเซิร์ฟเราแล้วเนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเรามาดูของเซิร์ฟญี่ปุ่นก่อนดีกว่าสำหรับขั้นตีบวกนะครับมันส่งผลต่อการสลักด้วยเพื่อนๆถ้าอุปกรณ์ของเรานะครับตีบวกขั้นสิบถึงขั้นสิบเก้ามันจะสลักได้ถึงเลเวลสิบเก้าเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าอาวุธของเราตีบวกยี่สิบถึงยี่สิบเก้าได้นะครับก็จะสามารถสลักได้จนถึงเลเวลห้าสิบนะแล้วก็สุดท้ายนะครับถ้าอุปกรณ์ของเราตีบวกจนถึงขั้นสามสิบขึ้นไปได้นะครับก็จะสามารถสลักจนตันได้เลยนะจนถึงเลเวลเก้าสิบเลยครับสำหรับเลเวลสลักเนี่ยเพื่อนๆมันจะตันอยู่ที่เลเวลเก้าสิบนะครับพอพูดถึงตันเลเวลเก้าสิบแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องมาอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะนี่เลยครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะอันนี้เนี่ยผมก็มีไปทำข้อมูลของอุปกรณ์แต่ละส่วนแยกมาเลยนะครับให้เพื่อนๆดูแบบง่ายๆนะเป็นภาษาไทยเลยครับสำหรับอุปกรณ์แต่ละชิ้นนะครับมันจะมีคุณสมบัติสลักทั้งหมดสามออฟด้วยกันเพื่อนๆอย่างเช่นอาวุธสี่ดาวอันนี้นะครับคุณสมบัติสลักที่มีนะครับอันแรกจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้นะครับอันที่สองจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีธาตุได้นะก็พลังโจมตีธาตุที่ได้เนี่ยก็ตามอาวุธเลยนะครับถ้าเป็นอาวุธธาตุไฟก็เพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟนะครับแล้วก็สุดท้ายออฟที่สามเพิ่มพลังโจมตีธาตุของอาวุธเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ผมย้ำนะของอาวุธเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ใช่ในตัวเรานะแค่อาวุธชิ้นนี้เท่านั้นนะครับก็เมื่อเพื่อนๆทำการสลักนะครับมันก็จะสุ่มคุณสมบัติสลักนะครับหนึ่งในสามอย่างนี้นะว่าจะได้อันไหนนะครับส่วนเลเวลที่ได้เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับ base อาวุธพื้นฐานที่เพื่อนๆเอามาใช้นะครับที่ผมอธิบายเพื่อนๆเมื่อสักครู่นะก็สำหรับเนื้อหาระบบสลักหลักๆนะครับก็มีเพียงเท่านี้เลยเพื่อนๆก็เดี๋ยวต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์แต่ละอย่างดีกว่าว่าไอ้คุณสมบัติสลักนะครับมันมีอะไรบ้างนะก็สำหรับคุณสมบัติที่ผมจะให้เพื่อนๆดูต่อไปนี้นะครับมันเป็นคุณสมบัติที่ผมไปรวบรวมมาจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเป็นหลักนะแต่ว่าตอนเข้าเซิร์ฟเราเนี่ยมันก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากอาวุธกันเลยครับก็สำหรับอาวุธสี่ดาวนะครับคุณสมบัติสามอย่าง หนึ่ง เพิ่มพลังโจมตี สอง เพิ่มพลังโจมตีธาตุนะครับแล้วก็สามเพิ่มพลังโจมตีธาตุของอาวุธเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็ค่าพลังที่ได้ต่อเลเวลนะครับพลังโจมตีเนี่ยได้เลเวลละสี่สิบพลังโจมตีธาตุได้เลเวลละหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับแล้วก็พลังโจมตีธาตุของอาวุธเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลเวลละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าไอ้แถวที่สองกับแถวที่สามนะครับมันสัมพันธ์กันอยู่เพื่อนๆเพราะว่าแถวที่สามนะครับได้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็จริงแต่ว่าถ้าพลังโจมตีธาตุของอาวุธชิ้น ที่เราใช้อยู่มันไม่เยอะนะครับ พลังโจมตีธาตุที่ได้ออกมาจริงๆเนี่ยมันก็จะไม่สูงตามไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นผมว่าอันที่ดีที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นแถวบนสุดเพื่อนๆ เพราะว่ามันเพิ่มพลังโจมตีโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็เราสามารถเอาไปใช้กับ deck อื่นได้ด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นธาตุที่ชนะทางเท่านั้นนะครับ แต่เอาจริงสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องอัพพยายามอัพทุกอย่างไปให้ตันอยู่ดีนะ ทั้ง สาม แถวนะครับ แล้วก็แต่ละ option เนี่ยมันจะมีเลเวลตันอยู่ที่ สามสิบ เลเวลเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ทุกชิ้นเลเวลสลักเนี่ยก็จะตันที่เลเวล เก้าสิบ นะครับ โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดู สี่ ดาวลุงกันบ้างนะครับ ในส่วนของอาวุธนะ ก็นี่เลยสำหรับอาวุธ สี่ ดาวลุงนะครับ เอาจริง คุณสมบัติสลักอะเพื่อนๆ มันเหมือนกันเลยนะครับ สิ่งที่ต่างก็คือ ค่าพลังที่ได้เพิ่มต่อหนึ่งเลเวลนะครับ ก็สำหรับอาวุธ สี่ ดาวลุงนะครับ พลังโจมตีจาก สี่สิบ เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น ห้าสิบ นะครับ แล้วก็พลังโจมตีธาตุนะครับ จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ สุดท้ายพลังโจมตีธาตุของอาวุธเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย อันนี้จะเท่าเดิมครับ อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ค่าพลังที่ตันสุดท้ายนะครับ พลังโจมตีได้สูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับ พลังโจมตีธาตุ ห้าพันสี่ร้อย แล้วก็พลังโจมตีธาตุของอาวุธเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องป้องกันกันบ้างนะครับ ก็สำหรับเครื่องป้องกันนะครับ วัตถุดิบที่สลักเนี่ย มันก็จะแยกตามเครื่องป้องกันชิ้นนั้นๆเลยนะ อย่างเช่นถ้าเป็นเกราะนะครับ วัตถุดิบเพื่อนๆก็ต้องใช้เป็นเกราะเท่านั้นนะ ไม่สามารถเอาหมวกหรือเอารองเท้าหรือเอาถุงมือนะครับ มาเป็นวัตถุดิบในการสลักเกราะได้นะครับ ก็สำหรับคุณสมบัติสลักของเกราะนะครับ จะสามารถเพิ่มพลังป้องกันได้ เพิ่มต้านคีได้ แล้วก็เพิ่มต้านคีเป็นเปอร์เซ็นต์ของเกราะได้นะครับ โดยค่าพลังที่เพิ่มต่อเวลนะครับ พลังป้องกันอยู่ที่ หกสิบ หน่วย ต้านคีเก้าสิบหก หน่วย แล้วก็ต้านคีเป็นเปอร์เซ็นต์ของเกราะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นค่า stat ของเกราะสี่ดาวลุงนะ พลังป้องกันจะได้เพิ่มเป็น เจ็ดสิบห้า ต่อเวลนะครับ ต้านคีเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนไอ้แถวที่สามเนี่ยผมไม่พูดเลยกันเพื่อนๆ เพราะว่าอุปกรณ์เกือบทุกชิ้นนะครับ มันเหมือนกันหมดเลย ถ้าอันไหนที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็จะได้เลเวลละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตันอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ต่อมานะครับ ส่วนหมวกนะครับ คุณสมบัติสลักเนี่ยก็จะมีเพิ่มพลังชีวิต เพิ่มแม่น แล้วก็เพิ่มแม่นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ไอ้พลังชีวิตของหมวกสี่ดาวเนี่ย อันนี้ผมหาไม่เจอเพื่อนๆว่ามันเพิ่มเท่าไหร่นะครับ แต่แม่นเนี่ยได้เลเวลละ เก้าสิบหก นะครับ ตันอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบ นะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นถุงมือนะครับ สำหรับถุงมือเนี่ยผมก็หามาได้แต่ถุงมือแบบลุงเท่านั้นนะครับ แต่คุณสมบัติเนี่ยผมว่าน่าจะเหมือนกันเพื่อนๆ ก็ไอ้คุณสมบัติของถุงมือนะครับ เป็นชิ้นเดียวที่ผมแปลมาจากเซิร์ฟจีนหรือว่าเซิร์ฟไต้หวันนี่แหละ แต่ว่าชิ้นอื่นอ่ะผมแปลจากเซิร์ฟญี่ปุ่นหมดเลยนะ ก็ถ้ามันผิดพลาดยังไงผมขออภัยไว้ตรงนี้เลยนะครับ ก็สำหรับถุงมือนะครับ จะสามารถเพิ่มพลังชีวิตได้ เพิ่ม critical ได้ แล้วก็เพิ่ม critical ของถุงมือเป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ โดยพลังชีวิตนะครับ จะเพิ่มเลเวลละ หกร้อย ตันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ โห อันนี้ถือว่าโคตรเยอะนะ แล้วก็เพิ่ม critical เลเวลละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันอยู่ที่ สามพันหกร้อย นะครับ ส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ รองเท้า สี่ ดาวธรรมดานะครับ จะสามารถเพิ่มพลังป้องกัน หลบหลีก แล้วก็เพิ่มหลบหลีกเป็นเปอร์เซ็นต์ของรองเท้าได้นะครับ ก็พลังป้องกันเนี่ยจะเพิ่มเลเวลละ หกสิบ นะครับ ตันอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็หลบหลีกจะได้เลเวลละ เก้าสิบหก ตันอยู่ที่ สองพัน แปดร้อยแปดสิบ นะครับ ส่วนรองเท้าพื้นรุ้งนะครับ แน่นอนก็จะเหมือนรองเท้าธรรมดานี่แหละ แต่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดนะครับ พลังป้องกันต่อเวลจะได้เป็น เจ็ดสิบห้า นะครับ ตันอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ หลบหลีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันอยู่ที่ สามพันหกร้อย นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยเหมือนกันเลยครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ก็สำหรับเครื่องป้องกันจบไปนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูเครื่องประดับกันบ้างนะครับ ก็สำหรับเครื่องประดับเนี่ยน่าจะเป็นอีก part นะครับที่หลายๆคนต้องสนใจนะ เพราะว่าพลังโจมตีนะครับหลักๆเนี่ยมันก็จะอยู่ในส่วน part ของอาวุธ แล้วก็เครื่องประดับนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากสร้อยกันก่อนเลยครับ เรามาเริ่มจากสร้อยโปรโตมาร์คสิบสามกันก่อนเพื่อนๆ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสร้อยแบบธรรมดานะครับ ไม่ใช่ galaxy นะ คุณสมบัติสลักที่ได้นะครับ จะสามารถเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มแม่นแล้วก็เพิ่ม critical ได้นะครับ โดยพลังโจมตีได้เลเวลละ สามสิบหก นะครับ ตันอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ แม่นได้เลเวลละ ห้าสิบหก ตันอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ critical ได้เลเวลละ เก้าสิบหก ตันอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบ ครับ ส่วนสร้อยสีดาวลุงนะครับ คุณสมบัติสลักก็เหมือนกันเลย แต่ค่าพลังที่ได้ก็จะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดนะ พลังโจมตีนะครับได้ สี่สิบห้า ต่อเวล ตันที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ แม่นได้ เจ็ดสิบ ต่อเวล ตันอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย แล้วก็สุดท้าย Critical ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อเวล ตันอยู่ที่ สามพันหกร้อย นะครับ ส่วนต่อมาเป็นส่วนของต่างหูเพื่อนๆ ก็สำหรับต่างหูนะครับ อันนี้เนี่ยผมหามาได้แต่ต่างหูแบบธรรมดานะครับ แบบพื้นรุ้งผมหาไม่เจอนะ ก็ต่างหูสี่ดาว Executioner Shine นะครับ ชิ้นนี้เนี่ยจะสามารถเพิ่มพลังชีวิตได้นะครับ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันธาตุที่ชนะทางของบอสที่ drop ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเพิ่มต้าน Critical นะ ก็เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ออฟที่สองนะครับ เพิ่มพลังป้องกันธาตุของบอสที่ชนะทางตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับ คือมันก็จะคล้ายๆกับในส่วนของอุปกรณ์อาวุธเลยเพื่อนๆ ไอ้อุปกรณ์อาวุธเนี่ยมันก็จะเพิ่มตามธาตุของอาวุธเลยใช่ไหม อย่างเช่น อุปกรณ์ธาตุไฟนะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟ อุปกรณ์ธาตุไม้ก็จะเพิ่มพลังโจมตีธาตุไม้ใช่ไหมครับ ส่วนไอ้ออฟแถวสองของต่างหูอันเนี้ยก็คล้ายๆกันเลยเพื่อนๆ แต่ว่ามันจะอ้างอิงจากบอสที่ drop เป็นหลักนะครับ อย่างเช่นไอ้ Executioner Shine ชิ้นนี้เนี่ยมัน drop จากบอส Vulcan ใช่ไหม แล้ว Vulcan มันเป็นธาตุไฟครับ ซึ่งธาตุที่บอสชนะทางก็คือไม้นะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเสริมพลังป้องกันไม้เพื่อนๆ เข้าใจไหมเพื่อนๆ <laughs> น่าจะเข้าใจนะ โอเค ก็ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยลองเขียนเข้ามาถามเพิ่มเติมผมในคอมเมนต์แล้วกันนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เพิ่มต้าน Critical นะครับ ก็สำหรับพลังป้องกันธาตุที่ได้นะครับ จะอยู่ที่เลเวลละ สองร้อย นะ ตันอยู่ที่ หกพัน เลยครับ โอ้โห นี่โคตรเยอะนะ แล้วก็ต้าน Critical นะครับ เลเวลละ สี่สิบแปด ตันอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ โอเค ต่อมานะครับ อยู่ในส่วนของแหวนแล้วเพื่อนๆ ก็สำหรับแหวนนะครับ ผมมีทั้งสองแบบนะ แบบธรรมดา แล้วก็แบบพื้นรุ้งด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากแหวนโบคาเนก่อนดีกว่า อันนี้เป็นแบบธรรมดานะครับ สำหรับแหวนเนี่ยจะมีคุณสมบัติ สาม อย่างนะครับ เพิ่มพลังป้องกัน เพิ่มพลังโจมตีธาตุตามบอสที่ drop นะครับ แล้วก็เพิ่มหลบหลีกนะ สำหรับไอ้แถวสองเจ้าปัญหานะครับ มาอีกแล้ว เพิ่มพลังโจมตีตามธาตุบอสที่ drop หมายถึงอะไรนะครับ ก็ง่ายๆเลยเพื่อนๆ บอสตัวไหนที่ drop แหวนวงนี้นะครับ มันเป็นธาตุอะไร มันก็จะเพิ่มพลังโจมตีธาตุนั้นนะ อย่างเช่นโวคาเนกตัวนี้เนี่ยมันเป็นธาตุไฟใช่ไหมพลังโจมตีที่ได้นะครับในออฟที่สองเนี่ยก็จะเป็นธาตุไฟนะเพื่อนๆ ก็คุณสมบัตินะครับต่อเวล พลังป้องกันได้เลเวลละห้าสิบหกนะครับ พลังโจมตีธาตุไฟได้เจ็ดสิบหก แล้วก็หลบหลีกได้เก้าสิบหกนะครับ ส่วนอีกวงหนึ่งนะครับที่จะเอามาเปรียบเทียบนะก็จะเป็นแหวนสี่ดาวในอีสเตอร์แบบพื้นลุงนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของมันนะครับก็เหมือนกับเมื่อสักครู่เลย แต่ว่าไอ้ออฟแถวที่สองนะครับอันนี้จะเปลี่ยนแล้วเพื่อนๆ เพราะว่าในอีสเตอร์นะครับอันนี้มัน drop จากบอสหมาธาตุมืดใช่ไหมเพราะฉะนั้นพลังโจมตีที่ได้นะครับก็จะเป็นพลังโจมตีธาตุความมืดด้วยครับ ก็คุณสมบัติต่อเวลนะครับพลังป้องกันได้เจ็ดสิบต่อเวล พลังโจมตีธาตุนะครับเก้าสิบห้าต่อเวลเลยครับแล้วก็เพิ่มหลบหลีกหนึ่งร้อยยี่สิบต่อเวลนะเพราะฉะนั้นแหวนอีกวงหนึ่งเอ่อวงนี้เพื่อนๆเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน เอ่ออันไหนว่าอันนี้ครับ Abyss Crystal นะครับอันนี้เนี่ย drop จากบอสเยติเพื่อนๆเพื่อนๆลองเดาดูว่าไอ้พลังโจมตีธาตุที่ได้เนี่ยจะเป็นธาตุอะไรนะครับ เดี๋ยวผมให้เวลาสามวิ สาม สอง หนึ่งโอเคใช่ครับมันคือธาตุน้ำนะเพราะว่าบอสเยติเนี่ยมันเป็นธาตุน้ำนะครับแล้วก็อีกตัวอย่างนะครับสำหรับต่างหูนะอย่างเช่นต่างหูเนทัมเนี่ยเพื่อนๆมัน drop จากเนทัมที่เป็นธาตุไม้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ออฟแถวที่สองนะครับ มันก็ต้องเป็นเพิ่มพลังป้องกันของธาตุน้ำนะครับประมาณนี้นะ โอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นคุณสมบัติของอุปกรณ์แต่ละส่วนนะครับซึ่งผมคิดว่าค่อนข้างครอบคลุมแล้วแล้วก็ถ้าอุปกรณ์ชิ้นไหนที่ผมไม่ได้เอามาพูดในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็น่าจะพอเดาทางได้นะว่าไอ้อุปกรณ์ชิ้นนั้นเนี่ยมันจะเพิ่มคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับก็สำหรับระบบสลักนะครับโดยภาพรวมเนี่ยผมว่าน่าจะครอบคลุมหมดแล้วต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงการเตรียมตัวดีกว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะเตรียมตัวล่วงหน้านะครับก่อนที่ patch จะเข้าว่าเราตอนนี้เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับก็สำหรับอย่างแรกสุดเลยนะครับ แน่นอนคือเหล่าอุปกรณ์สี่ดาวนะครับที่เป็น base ที่จะเอามาใช้เป็นวัตถุดิบในการสลักนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆจะเตรียมได้นะครับก็คือพยายามไป craft ตัวหลักเพื่อนๆหาอุปกรณ์สี่ดาวของแต่ละธาตุในส่วนของอาวุธนะครับทิ้งไว้ก่อนเลยก็ธาตุหลักๆนะครับเอาจริงๆผมว่ามันต้องเป็นแสงกับมืดนะเพราะว่าแสงกับมืดเนี่ยส่วนมากมันใส่ได้กับทุก deck อยู่แล้วนะครับแต่ว่า ถ้าแสงกับมืดยังปลุกพลังไม่เต็มสิบเนี่ยจริงๆผมแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะปลุกพลังให้เต็มสิบก่อนนะครับเพราะว่าไอ้ปลุกพลังเนี่ยมันไม่เสียทรัพยากรอะไรนะครับแต่ว่าไอ้ระบบสลักที่จะเข้ามาเนี่ยมันใช้ทรัพยากรอย่างอื่นนะครับนอกเหนือจากอาวุธที่เป็น base เนี่ยค่อนข้างเยอะนะแล้วก็แน่นอนนะครับรวมไปถึงพวกเครื่องป้องกันต่างๆด้วยนะครับก็ต้องเก็บแบบแยกส่วนกันเลยนะเพราะว่าส่วนหมวกเนี่ยก็ใช้สลักได้แค่หมวกนะครับเกราะก็อัพสลักได้แค่เกราะนะครับก็ถ้าให้ผมแนะนำนะถ้าคนที่ใช้ในการฟาร์มเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหมวกนะเพราะว่ามันเพิ่มแม่นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะได้ damage นะครับแน่นอนก็ต้องเป็นถุงมือนะครับแต่พอพูดถึงถุงมือแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องลองไปคิดแล้วนะว่าจะสลักถุงมือไหนที่จะใช้เป็นหลักด้วยนะครับเพราะว่าถุงมือดีๆอ่ะมันก็เยอะนะไม่ว่าจะเป็น Berserker Glove นะครับหรือว่า Dynasty ต้องสาบนะครับหรือว่าไอ้ถุงมือสีเขียวที่ boost damage เมื่อเลือดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนั้นเนี่ยผมก็ให้คำตอบไม่ได้นะว่าสลักอะไรดีที่สุดนะครับแล้วก็ต่อมานะครับหลังจากที่เราเตรียม base วัตถุดิบเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมต่อมานะครับก็คือหินเลื่อนขั้นครับนี่เลยเพื่อนๆหินเลื่อนขั้นนะผมบอกเลยว่ามันไม่พอใช้แน่ๆครับเพราะว่าไอหินเลื่อนขั้นเนี่ยเพื่อนๆลองดูแบบหยาบๆนะอุปกรณ์สี่ดาวนะครับ ในการเลื่อนขั้นนะครับสี่ไปห้าดาวเนี่ยมันใช้ถึงสิบห้าชิ้นนะแล้วก็ห้าดาวไปหกดาวนะครับมันใช้ถึงสามสิบชิ้นด้วยกันนะนั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆใช้เบสอาวุธสี่ดาวเป็นหลักนะครับเพื่อนๆจะต้องใช้หินเลื่อนขั้นทั้งหมดสี่สิบห้าชิ้นในการทำอาวุธไปเป็นหกดาวนะครับ แล้วก็พอพูดถึงหินเลื่อนขั้นเสร็จแล้วเนี่ยแน่นอนนะครับสิ่งที่พ่วงตามมานะครับก็คือน้ำยาขัดเงาเพื่อนๆเพราะว่าเพื่อนๆจะต้องใช้น้ำยาขัดเงาอัพอุปกรณ์ไปเป็นหกดาวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อนๆสามารถเตรียมได้ในส่วนของน้ำยาขัดเงานะก็คือไปฟาร์ม monster ตามธาตุของอาวุธที่เราอยากจะสลักอุปกรณ์นะอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆอยากจะสลักอุปกรณ์ธาตุมืดเนี่ยก็ต้องไปฟาร์มมอนมืดเยอะๆนะครับเพราะว่ามอนมืดเนี่ยมันจะ drop ถุงน้ำยาขัดเงาธาตุมืดอยู่นะก็ลองไปเช็คกันดูนะครับว่าน้ำยาขัดเงามีพอหรือเปล่านะครับสำหรับหัวข้อน้ำยาขัดเงาเนี่ยผมจบเลยนะ <laughs> ไม่มีอะไรพูดแล้วครับแต่ว่าไอหินเลื่อนขั้นเนี่ยหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยแล้วตอนนี้เนี่ยเราจะสามารถหาหินเลื่อนขั้นจากไหนได้บ้างนะครับก็วิธีหลักๆเลยนะครับนี่เลยเพื่อนๆง่ายที่สุดนะครับก็คือซื้อแพ็กเกจนี่ <laughs> แพ็กเกจเลื่อนขั้นอุปกรณ์นะครับราคา หนึ่งพัน เพชรได้หินเลื่อนขั้นทีละสิบอันเลยนะก็สำหรับแพ็กนี้เนี่ยผมบอกเลยเพื่อนๆไม่ต้องซื้อนะครับถ้าไม่ใช่วานไม่ต้องซื้อเลยนะโคตรโคตรแพงนะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องซื้อเนี่ยก็คืออันนี้ครับ สองหมื่น โกต่อวันนะครับ กล่องเสบียงพัฒนาอุปกรณ์นะครับเพราะว่ากล่องนี้เนี่ยมันมีครบเลยเพื่อนๆทั้งน้ำยาขัดเงานะครับแล้วก็หินเลื่อนขั้นอุปกรณ์ด้วยนะแต่ว่ามันก็เป็นแบบสุ่มนะครับต้องพึ่งดวงนิดนึงนะก็กล่องนี้นะครับผมแนะนำให้ซื้อทุกวันนะรวมไปถึงกล่องเสบียงพัฒนา imagen ด้วยเพื่อนๆเพราะว่าในอนาคตนะครับเหล่า imagen เนี่ยมันก็จะมีระบบคล้ายๆกับสลักอุปกรณ์แบบนี้แหละที่จะต้องใช้ผลวิวัฒนาการนะครับอันนี้เนี่ยผมก็แนะนำให้เพื่อนๆเก็บตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยนะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือได้จาก dungeon พัฒนาเลยเพื่อนๆนี่ครับวิหารอัคคีช่องกลางตรงนี้นะเราจะสามารถเคลียร์ได้ทุกวันนะครับแล้วก็ได้หินเลื่อนขั้นถ้าเพื่อนๆลงที่ชั้นแปดนะครับจะได้วันละห้าชิ้นแบบการันตีเลยนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็แนะนำว่าเพื่อนๆสามารถรีเพิ่มเติมได้นะวันละหนึ่งร้อยเพชรนะครับก็จะได้รับเบิ้ลเป็นวันละสิบชิ้นนะบอกเลยว่าไอ้เสียหนึ่งร้อยเพชรตรงนี้เนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆนะพอถ้าเพื่อนๆลองคิดดูนะครับไอ้แพ็กเกจเมื่อสักครู่นะครับ หนึ่งพัน เพชรได้แบบสิบชิ้นใช่ไหมอันนี้เนี่ยเสียหนึ่งร้อยเพชรนะครับได้มาห้าชิ้นถ้าเพื่อนๆลองคูณสิบเข้าไปเพื่อนๆเสีย หนึ่งพัน เพชรเหมือนกันแต่ว่าจะได้ไอ้นี่กลับมาเนี่ยสูงถึงห้าสิบชิ้นเลยนะก็แต่ละวันเนี่ยมันมี drop อะไรนะเพื่อนๆก็สามารถมาดูตารางตรงนี้ได้นะสำหรับคนที่มีทรัพยากรมีเพชรไม่เยอะเนี่ยก็อาจจะเลือกนะครับที่ drop ของเลื่อนขั้นของอุปกรณ์ที่เราต้องการเป็นหลักนะครับอย่างเช่นคนที่ต้องการอาวุธเนี่ยก็อาจจะกดเพิ่มในวันจันทร์วันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์เป็นหลักนะก็ถ้าเกิดใครที่คิดไม่ออกนะครับว่าจะกดเพิ่มวันอะไรดีนะครับก็กดเพิ่มวันอาทิตย์สักหน่อยละกันเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยมันได้เป็นกล่องแบบเลือกได้เลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งวิธีที่สามารถหาหินเลื่อนขั้นได้นะครับก็นี่เลย ปีศาจหม้อมาจิวเพื่อนๆ นี่ครับ ผมก็มีสูตรนะครับสองสูตรที่ผมใช้เป็นประจำนะ เพื่อหาหินเลื่อนขั้นนะครับ เอาจริงสูตรนี้เนี่ยผมก็ใช้มาสักพักแล้วล่ะ ผมก็จะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ ก็สูตรง่ายๆเลยเพื่อนๆ สูตรแรกนะครับ ใช้เหรียญทองสามเหรียญนะครับ เหรียญเงินหนึ่งเหรียญ แล้วก็ วัตถุดิบจากบอสนะครับ อีกหนึ่งชิ้น มันก็จะมีโอกาสได้หินเลื่อนขั้นพอดีเลยเพื่อนๆ ถึงแม้ว่า rate มันจะค่อนข้างต่ำนะครับ ศูนย์จุดแปดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถเก็บรวบรวมหินเลื่อนขั้นได้นะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูกันได้นะ ก็มาเดี๋ยวผมลองผสมให้ดูแล้วกันสัก ห้าสิบ ชิ้นนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะได้กี่อัน ได้ไหม โอ้โห อันนี้ซวยจัดเพื่อนๆ <laughs> ซวยจัดไม่ได้สักชิ้นเลยนะครับ มาเดี๋ยวอีกทีหนึ่งแล้วกัน สี่สิบ ชิ้น ไป ต้องได้ดิ นี่ไง โอเคมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าผสมไป เก้าสิบ อันนะ ได้มา สอง ชิ้นนะครับ อันนี้ โอเค ก็สูตรแรกจบไปนะครับ มา เดี๋ยวเรามาสูตรที่สองกันต่อครับ ก็สำหรับสูตรที่สองนะครับ เอ่อ ไหนว่า นี่ครับ นี่เลยนะ สำหรับสูตรนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นหินตีบวกกลมๆนะครับ สี่ ชิ้น ส่วนมากผมจะเลือกเป็นของเครื่องประดับกับเครื่องป้องกันนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะมีเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าส่วนของอาวุธเนี่ยผมจะยังไม่ใช้นะ จะใช้แลกเป็นสามเหลี่ยมซะมากกว่านะ นอกจากคนที่ลนแล้วจริงๆนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยให้ใช้น้ำยาขัดเงาขั้นสองครับ ก็มาดูโอกาสได้ครับ นี่เท่ากันเลยนะครับ มีหินเลื่อนขั้น ศูนย์จุดแปดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สำหรับวิธีหาหินเลื่อนขั้นใน patch นี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะ สำหรับใครมีวิธีหาหินเลื่อนขั้นเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะ เพราะว่าผมเนี่ยก็อาจจะมีตกหล่นไปบ้างนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมมาพูดถึงเรื่องหินสลักดีกว่า สำหรับหินสลักนะครับ ไอเทมนี้เนี่ยจะเป็นไอเทมใหม่นะครับ ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใน patch หน้านะ ซึ่งหินสลักเนี่ยจะใช้ร่วมกับวัตถุดิบในการสลักนะครับ ถ้าวัตถุตั้งต้นของเรามีเลเวลสลักเกิน สาม ขึ้นไปนะครับ ก็สำหรับ patch หน้าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะเพิ่ม field ข้างนอกมาด้วยหรือเปล่านะครับ หรือเพิ่มแค่ field ใน Chaos ชั้น สาม อย่างเดียวนะ เพราะว่าไอ้ข้อมูลหินสลักที่ผมหามาได้เนี่ย คือมัน drop จาก monster ใน map ทั่วไปนะ ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ โอเคครับ มา ก็เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของหินสลักนะครับ สำหรับหินสลักเนี่ย มันจะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันเพื่อนๆ มันจะมีสีเหลืองนะครับ อันนี้จะเป็นของประดับนะ แล้วก็สีเขียวจะเป็นของพวกเครื่องป้องกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายสีฟ้านะครับจะเป็นของอาวุธ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ มันจะมีหินสลักนะครับที่มีรูปตัวล็อกแล้วเขียนคำว่า buff อยู่นะครับ ทั้งสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีฟ้าเลย กับอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นสีฟ้าเฉยๆนะครับ ไม่มีเขียนคำว่า buff อยู่นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่า monster ตัวนี้นะครับ มันจะมีโอกาส drop อันนี้แบบทั่วไปนะครับ ก็คือฟาร์มตกปกติเลยนะครับ ส่วน ที่มันมีตัวล็อกเขียนคำว่า buff อยู่เนี่ยถ้าโดยทั่วไปอยู่เฉยๆเราไปตีเนี่ยมันจะไม่มี drop นะเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องกินยาพิเศษเสริมเข้าไปเท่านั้นนะครับมันถึงจะ drop ให้เราเพิ่มเติมนะก็สำหรับยาพิเศษที่ว่าคืออะไรนะครับก็คือนี่ครับอันนี้เลยนะมันจะเป็นขวดน้ำยามันจะเป็นน้ำยาลึกลับนะครับที่จะเป็นของแจกใน event กิจกรรมต่อไปด้วยนะวิธีการทำงานเนี่ยมันจะเหมือนกับพวกขวด boost อี เอ็กซ์ พี หรือว่าขวดอโรมาเลยเพื่อนๆแค่เรากินเข้าไปเนี่ยมันก็จะเพิ่มอัตรา drop แบบมหาศาลนะครับแล้วก็จะมีระยะเวลาอยู่สามสิบนาทีแล้วก็มีเงื่อนไขนิดนึงครับขวดนี้เนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราเลเวลหนึ่งร้อยเอ็ดขึ้นไปแล้วเท่านั้นนะครับซึ่งน้ำยาขวดนี้พอเพื่อนๆกินเนี่ยไอตัวที่มันล็อกอยู่นะครับที่มันเขียนว่า buff ล็อกอยู่ สีฟ้าตรงนี้นะครับมันก็จะ drop ให้เราได้นะนั่นหมายความว่าปกติแล้วนะครับตัว skeleton ตัวนี้นะครับมันจะไม่มีโอกาส drop หินสลักของประดับแล้วก็ของเครื่องป้องกันเลยนะแต่ถ้าเพื่อนๆกินน้ำยาประดับหรือว่าน้ำยาเครื่องป้องกันนะครับไอ้ skeleton ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีโอกาส drop ทั้งเครื่องประดับแล้วก็เครื่องป้องกันได้ด้วยนะแล้วก็คำถามต่อมาหลายๆคนอาจจะถามว่าเฮ้ยแล้วไอ้น้ำยาลึกลับอันนี้เนี่ย หาได้จากไหนนะครับก็มันน่าจะมีอยู่ประมาณสามวิธีมั้งวิธีแรกเนี่ยก็คือได้รับจากกิจกรรมนะครับวิธีที่สองก็คือซื้อจากร้านค้าในกิลด์เพื่อนๆรู้สึกว่ามันจะมีขายอยู่ราคายี่สิบมั้งยี่สิบเหรียญกิลด์นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยมันก็น่าจะจำกัดการซื้ออยู่นะครับไม่ใช่แบบซื้อได้ unlimited นะแล้วก็วิธีสุดท้ายนะครับคือเพื่อนๆต้องไปทำครับก็ถ้าเพื่อนๆลองดูนะครับมันจะมีวัตถุดิบ drop เพิ่มเติมนะข้างบนอันนี้เลยนะครับเป็นสีเขียวๆแล้วก็มีตราหินสลักอาวุธอยู่ด้วยนะครับกับอีกอันนึงก็เป็นเหมือนยอดอ่อนนะครับตรงนี้นะรู้สึกว่าสองอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นวัตถุดิบนะครับที่ใช้ทำน้ำยาลึกลับอันนี้นะครับก็สำหรับสูตรที่ทำเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะต้องใช้เงินปลดสูตรหรือเปล่านะหรือว่าโผล่มาแล้วทำได้เลยนะครับตรงนี้ก็อาจจะต้องรอ update อีกทีนึงนะโอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลของระบบสลักนะครับที่ผมรวบรวมมาให้เพื่อนๆในวันนี้นะซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะครอบคลุมค่อนข้างครบนะแต่ว่าบางอย่างเนี่ยก็อาจจะผิดพลาดได้นะครับสำหรับใครที่รู้นะครับหรือว่าตรงไหนผิดพลาดเนี่ยก็สามารถเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะเพราะผมก็อยากให้ข้อมูลที่เพื่อนๆทุกคนได้รับเนี่ยถูกต้องมากที่สุดนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าเกิดใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับแล้วก็ไม่อยากพลาดข่าวสารของเกม NiNoKuni Cross World แล้วยังไม่ได้ติดตามช่องของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารรวมไปถึงเทคนิคดีๆใหม่ๆนะครับและสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนช่องของผมนะครับก็สามารถกดสมัครเป็นสมาชิก member ช่องของผมได้นะครับจะขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。